บทที่สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง สจตุสัจจาสพังละสังเยปิ วิสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฐวีสติ นายกาสพเพปติตาไมหัง ไมตะเกเต มุสราสีเสปฏิทิโตไมหังสังพุทโธธัมโมทวิจเนโคปฏิทิโตไมหังหะอุเรสัพพะคุณกโลทะเยเมอุตอนุตตโร โกนสาลีปุตโตทักขิเนทันโยปิติตาภาคัสมิง ทักโมคลาโนจะวามะเกคิเนสวาเนไมหังกัสสะอาสุงอานันทราหุลาจะ โปจะมหานาโมเกสะ อุภาสุงวามะโสตะเกโตปิติภาคัสมิงนิสินนะสุริโย ปวะพังกโลโนสิริสัมปันโนกุมาระโสภิโตมุ มุนิปุงคโวกัสสโปเทโรโสไมหังวะมเหสีจิตตะวาทโกเทเนจิตนะปฏิสถาสิคุณกโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานะทาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกาเอตาอิสีติมหาเถราชิตวันตุชิโนรสาชรันตาศิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทิคเนมุตตาสุตตกังทัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมากลัง ขันธโมระปฏิตัญจะอาตานาติยะพุทธกัง อากาเสทะ ชะทนังอาสิเสสาปารกันสันติ ชินานาวรสังยุตา สัตตปาการะรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพหันรัตสุปัตตาทวัง อะเสสาวินะยังยันตุอนันตชินาเทระสาส วะสโตเมส กิจเจนะสทาสัมพุทโธปัชเลวิหะ ชินะปัชระ ลันตังมะ หีตะเลสตาปาเลนตุมังสเกตะเม กสากิจเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุ ภาเวนะชิตปัตโทธัมมานุภาเวนะชิตสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย ธัมมังมานุภาวะปาลิโตจรามิชนะบัญชเล